เคยไปกราบพระเดชพระคุณหลวงปู่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งตอนนั้นวัดปากน้ำยังมีลักษณะอยู่ท่ามกลางสวนอยู่เป็นสวนผลไม้หลวงพ่อไปอ่านหนังสือเตรียมสอบโรงเรียนเตรียมไปเจอบรรยากาศร่มรื่นและมีโอกาสได้กราบหลวงปู่อยู่สองสามครั้งหลวงปู่ท่านแนะนำบ้างนิดๆหน่อยๆแต่เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งตามประสาตอนนั้นก็เพิ่งจบชั้นมัธยมหกใหม่ๆสิ่งที่ได้รับมาจากวันนั้นคือหนึ่งบุคลิกของพระเดชพระคุณหลวงปู่สองหมู่สงฆ์จำนวนมากก็คือประมาณสักห้าร้อย ห้าร้อยรูปซึ่งถือว่ามากละในยุคนั้นพระจำนวนมากแม่ชีจำนวนมากญาติโยมจำนวนไม่น้อยอีกเหมือนกันที่เข้าถึงพระธรรมกายที่เราได้ไปพบไปเห็นบรรยากาศเหล่านั้นน่ะเลยทำให้มีเชื้อความศรัทธาอยู่ในใจพอมาเจอคุณยายคุณยายก็เคี่ยวเข็นให้มาตามลำดับลำดับก็เลยพอเข้าใจเออจริงนะพระธรรมกายหรือกายในกายตัวเรามีทุกคนนั่นแหละหาเวลานั่งให้เยอะๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวใจก็สะอาดและใจก็เป็นระเบียบแล้วบุญเป็นไงเดี๋ยวก็เห็นเองอะแหละถ้าเห็นบุญแล้วแล้วก็การที่จะเห็นพระธรรมกายในตัวก็ไม่ยาก